สวัสดีครับพบกับพบกับชาแนลทำสิงสมารีลลวันนี้เรามากันสองคนนะคะเบนขับรถพาโบสมาซื้อของเล่นครับนลับัาหนุนโดยอาลีนะครับผมใส่ชุดเหมือนเดิมครับผมเอเ <c oughs> ดี๋ยวซ้ายซ้ทางนี้เห็นไหมวัทถุ เกมรดน้านี่นะครับดูบิกสิ่งที่ตามหามันเยอะไปปะ ด้วย <Scroll> ขอบคุณเบสค่ะขอบค um. ุณพ uh, ี่เบสเพราะว่าเบสซื้อให้เพราะว่าเบสซื้อให้เออนั่นแหละขอบคุณชั้นเลยนี่นะคะพี่เบสกำลังเล่นมันใหญ่พี่เบสเขาจับอย่างเดียวนะคะเขาไม่ได้หยุดนะคะอุ้ยอันนี้เกือบพังฮะเราจะไปดูร้าน กี่รอบก็แวะแต่อะไิไปเข้าไปล้วไม่ซื้อแ้วพี่เขาจะว่าเอาแล้วนะนะ <c oughs> ก็ไม่รู้นะจนี่นะคะคือ,อะก็นนร้านอีนะคบผมนี่คพี่ๆที่ใจดีนะคะก็ประม,มาณนั้นนะคะผมเูรียมาคี่มาแต่พี่เก็บมาให้มาเดียวเลย <c oughs> ได้ไปล้นี่สีแดง ดูแดงใส่เปลือกเหรออาโรสไม่ต่อสัญญาอจะต่อสัญญาเมืองทองไหมครับอุ้ยอันนี้เออขอหยุดก็แป๊บนึงครับแล้วต่อแล้วจะไปทีมไหนอ่ะถ้าไม่ต่อสัญญาเมืองทองเฮ้ยเฮออกกล้องนะออกกล้องไม่ใช่ครับก็ไม่รู้นะครับผมกะต่อชังเจอดูนะครับผมลูบิคแล้วก็ยังได้อันนี้ครับที่กันแขนนักบอลเหรอครับวันนี้มาครับผมคืออะไรก็ไม่รู้

ขับรถให้สมัยนี้ขับรถเองครับชนทุกวันครับไม่ต้องกลัวครับอถอยังไม่ได้ชนเลย <c oughs> แหมพูดซะมีรบเส้นทางบางกะปิรถเยอะจงรถเยอะหรอรถเยอะก็ราคาถูกดีเพราะมันรถเยอะอเลยโชคดีนะที่ยัง่ายนี่ครับโชมหน้ามือใหม่ครับถ้าไม่ขับก็ไม่ใช่มือใหม่นะครับ พี่เบสเป็นนักร้องนะครับจับพวงมาลัยแน่นเลยนะครับอดมียังเจาบ่ได้เลี้ยวเส้นทางถ้าเลี้ยวซ้ายมันก็ชะลุนาว่ามินครับแต่พี่เบสเอาเลนกลางก่อนขับไม่เป็นก็นั่งเฉยๆครับผมอย่าก่อกวน ขับเป็นแต่รถก๊อบขับบัอไม่เดโมครับจะทำให้วใส่ให้การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ต้องผิดหรือเปล่าการเรียนรู้ขงทกคนคือความใจใจใเใจนจใจใทัจใจู้ชมกันดีจใจใใจใใจใจใใจเจใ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  โบท๊ทคะอ๋อครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b e ให้โบท๊ทนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบท๊ทด้วยนะคะอย่าลืมนะซับสไคร b e กับกระดิ่งนะก๊ะดิ่ง